ทำมันไม่ตายเลยเหรอ
เออ ก็กูบอกอยู่ ไอ้เหี้ยเนียนเนียนด้วย
เราทำไงให้มันตายอ่ะ
อ้าวก็กดก็กดคีย์ลัดอะกดคีย์ลัดอีกทีอะสามารถกดคีย์ลัด เลือดให้เลือดไม่ลดกับเลือดลดได้
เอาดี เสียตังค์ไหมเนี่ย
นี่เดี๋ยวแจกฟรีหนึ่งวันให้ลองใช้ ในร้านคิดดี้สโตร์ไปลองด้วย
ไหนๆคนเมื่อกี้อยู่ไหนมานี่นะมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไหนมามามา ร้านคิดดี้สโตร์มึงรู้จักเปล่า
เอามาจากไหนล่ะ
นี่นี่นี่
จุดดิดได้ไหม
ได้ได้ได้ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโปร สี่ถึงห้า ตัวจะมี หนึ่ง ก็จะมี Super Weapon หันไว แล้วก็แทงหลบไม่ได้นะครับผม แล้วก็ Aimbot วี หนึ่ง นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับว่าแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือ Emo ปั๊มยานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ ลองไปที่ที่หนึ่งแล้วกัน ผมปรับเงาแป๊บ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมขอลองไปนี่ก่อนนะครับ อ่ะตรงนี้ อันนี้ลอง Emo ปั๊มยาก่อนนะครับ อย่างแรก ให้รันแอดมินนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ใส่คีย์ที่ทุกคนได้มานะครับ แล้วกด enter พอได้อย่างนี้แล้วนะครับผม ให้ตั้งปุ่มคีย์ลัดนะครับ จะมีเว็บไซต์คีย์ลัดอยู่นะครับ เป็นคีย์โค้ด Microsoft นะครับผม อ่ะอย่างผมจะตั้งเป็นตัว G เนาะ ผมก็กด ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบเจ็ด ไป อ่ะอย่างนี้ก็ได้แล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นเปิดปิดนะครับ เสียงอันนี้น่าจะเป็นเปิด แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปิดนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเล่นมีดให้ดูนะ อ่ะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผม มุมมองคนโดนก็จะเห็นเป็นเหมือนแบบ ภาพลำเลยนะครับผม สวัสดีครับ อันนี้ก็คือตัวแทงหลบไม่ได้นะครับ อย่างแรกให้ run admin เหมือนกันเลย แล้วก็ run away แล้วก็เอาคีย์มานะครับผม copy มาไว้ แล้วก็วางได้เลยครับ พอมันไฟล์ process เสร็จเรียบร้อย ให้ใส่คีย์ที่เราต้องการไปเลยนะครับ อย่างผมจะใส่คีย์ตัวตัว e นะครับผม ตัว e เป็นเปิดปิดนะ ก็ ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบห้า อ่ะนี่ครับ อันนี้ก็วิธีการใช้ก็จะเป็น เปิดปิดนะครับผม อันนี้ผมหนึ่งหนึ่งมีดนะ ยี่สิบเหรียญ ถ้าเราอยากให้เนียนๆนะครับผมก็ ผมเปิดแป๊บ อันนี้ผมเปิดแล้วนะ อ๋อ ไอตัวนี้คือต้องเปิดค้างนะครับผม แป๊บนึงนะ อ่า นี่ผมเปิดค้างนะ อันนี้คือเดิมพันประมาณ ยี่สิบ เหรียญนะครับผม ผมชนะไปหนึ่ง win แล้วนะ วิธีการก็คือกดค้างนะครับ เนี่ยเราก็แกล้งเดินอะไรอย่างเงี้ยให้มันเนียนๆนะครับ มุมมองอีกฝ่ายก็จะเห็นแบบ เราเดินเดินแทงแทงไหล่เขานะครับผม ตัวนี้มันไม่มีแอนิเมชันนะครับ แค่เห็นเขาตัวแข็งเฉยๆนะครับ ไม่มีแอนิเมชันเยอะ เหมือนของร้านอื่นๆนะครับผม นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ได้ ยี่สิบ เหรียญชิวๆ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Super Weapon นะครับผม ให้ทุกคนนะครับ run admin run admin เลยนะครับผม แล้วก็ใส่คีย์ที่เราได้มานะครับ insert key ไปเลย เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ อันนี้ก็จะมีเปิดปิดจอนะ แต่ว่าผมจะไม่เปิดปิดให้ดูนะครับ เพราะ เอ่อ NVIDIA หรือว่า GeForce ค่ายเขียวนะครับ ถ้าปิดจอคลิปมันจะถูกตัดไปด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะปรับสุดทุกอย่างเลยนะ อันนี้ก็คือตัว A Boost A S D ก็คือปรับปรับเต็มหรือว่ายังไงก็ได้นะครับ อันนี้คือจะ boost ไกลเพิ่มเพิ่มนะครับ อันนี้คือสำหรับมีด แล้วก็อันนี้สำหรับไม้นะครับ นี่ผมก็ปรับอย่างนี้เลย อันนี้ก็คือตัวไหลนะครับ ใช้ได้ทั้งหมัดและอาวุธเลยนะ ตัวไหล อันนี้ speed run นะครับ เพิ่มวิ่งนะ อ่ะดูดูดู อ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมจะปรับให้พอดีนะครับ ให้แบบพอดีพอดี อันนี้คือ Caps Lock Caps Lock เปิดปิดอมตะนะครับ ก็เหมือน no stun นะครับ อันนี้ก็คือ F key นะครับ แต่ว่าตอนนี้มีปัญหาไม่สามารถใช้งานได้นะครับผม อ่ะตอนนี้ Caps Lock เปิดปิดนะ เดี๋ยวผมลองไปดู ผมลองเล่นให้ดู อันนี้คือผมกด no stun อยู่นะครับ เลือดก็จะไม่ลดนะ อ่าอันนี้คือ full body นะครับ ก็จะเห็นผลประมาณนี้ทำให้ตัวไหล ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Super Weapon นะครับ แล้วอันนี้ส่วนตัวหันไวนะครับ ก็วิธีการใช้งานแบบเดียวกันเหมือนทุกตัวเลย นี่ครับก็แค่ใส่คีย์นะ แต่ว่าอันนี้ผมน่าจะมี key save ไว้อยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ อันนี้ผมมี key save ไว้อยู่แล้วนะครับ ถ้าของคนอื่นถ้าไม่ขึ้นว่าเช็ค key save นะครับ มันจะ มันจะเรียกว่ายังไงอ่ะ มันจะขึ้นให้ใส่คีย์นั่นแหละครับ อันนี้ผมจะปรับปุ่มเป็น ศูนย์จุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบหก นะครับ ก็คือตัว F นะ อ่านี่ครับ มันก็รอให้หน้าต่างปิดไปก็จะสามารถใช้โปรแกรมได้ F เปิดปิดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองให้ดู อ่านี้ เสียงทุ้มคือปิด เสียงเสียงแหลมคือเปิดนะครับ อ่า ประมาณนี้เลย นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือ boost mode นะครับ ตีได้แบบนี้เลย นี่ครับ ถ้าเล่นในวงนัวหรือว่าอะไรก็ เนียนๆเลยครับ แกล้ง boost หรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้ ตียาวๆอย่างนี้ ส่วนเล่นมีดนะครับ มีดสำหรับอันนี้ก็ได้เหมือนกันครับ นี่ ก็ boost ส่วนอาวุธนะครับ ไม่ต้องกดหันหลังอะไรก็อันนี้ได้นะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้นะเดี๋ยวผมลองให้ดู เห็นไหม อันนี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ ผมกดแค่คลิกอย่างเดียวนะ กดแค่คลิกอย่างเดียวแล้วก็หันหลังได้เลย อันนี้เดี๋ยวผมลองไม้ให้ดู ไม้ก็เหมือนกันครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ก็สำหรับตัวหันไวนะครับ หันไวก็ประมาณนี้ครับผม
ให้เธอมองมาที่ฉัน หากเธอท้อไม่ต้องกลัว